มาดิ
ฮะ
หาอะไรยังมันพูดเลย
มาอมมาอื้อมาอมมาอ้า
คันคออะ
เดี๋ยวขับแมคโครมาจกซะหน่อย
ไปทำมาไป
จกอะไรจกหัวช่าง เดี๋ยวติดให้นะคะพี่เก่ง
เจ็บหมดอก อุ้ยดึงนิดเดียว เองก็บีบให้มันออกไม่ใช่ดึงพืชออกมาให้มันไม่เงี้ยงเห็นไหม
ใส่ใส่กระเป๋า
อุ้ย มัน เจ็บ
เจ็บเลย
มันตรงกันพอดีนะยาเอา
ใส่ไปแล้วใส่กระเป๋านะติดดีๆมันไม่มีอะไรให้ติดเลยเนี่ย ไหนอะ
อุ้ย
ก็มันไม่มีอะไรให้ห้อยก็นอกจากหัวนมมาในเนี้ย ในเนี้ยมันมีอยู่อย่างเดียวนะ
อย่าไปหนีบมันนะ
มันจะได้รับรมตัวกัน
เร็ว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 จะไม่ช่วยนะจะแกล้งอีก เอาไปเออ
นวดให้นวดให้
เออเอา แต่ดีได้แป๊บเดียวนั่นแหละ แล้วก็เลี้ยงลิงไปตัวงอ่ะ
นวดหน้าไหม
ว้าว
พ่อไม่เคยเห็นหมอนวดนวดหน้าไง
เคย ก็เคยไปหาหมอตัวแต่เขาไม่ได้นวดหน้า
เขานวดอะไร
พูดไม่ได้ มันพูดไม่ได้เป็นความลับ
โอ้ยพี่ขี้เกียจ
เออนั่นแหละแหละเดี๋ยว เดี๋ยวเปียกไหมครับ
ขอโทษ โอ้โหไหนดูดิอย่าเปล่า
หน้านี่เอี่ยมเปล่า
ไหน
ฉีดให้ฟุ้งหมด
แล้วหนูฉีดไล่ฝุ่นก่อน ไหนขอท่าเซ็กซี่เซ็กซี่ถูรถหน่อยค่ะ
ท่ายังไงวะ
ขอเซ็กซี่กว่านั้น นี่หนูลกแม่ทำให้ดู
อ่ะ
ไม่ใช่หนูอาหันหน้าหาแม่ก่อน
กู ล้างรถก็ไม่เสร็จ
โอเคอ่ะหนูลูกถูรถหนูถูรถลูก
โห
หนูถูรถ ถูรถเซ็กซี่สิ อีกเอาแบบเอวมันต้องมาหน่อยเอวเอวเอวมาเอวมาเออ
มาช่วยล้างไปเอาฟองน้ำมาโอ้โห
ไหนอะเอวไหน
นู่นอะ ที่เองนั่งอะ
ถูอย่างเดียว ถูรถปืดปืดปืดนะพี่ดูนี่
เดี๋ยวกินน้ำทิ้งมันแห้งละ
อ๋อโอเค ดูเป็นรถหน่อยเนาะ
โอ้ยอย่าคิดดิ ไอ้คิดที่พี่ล้างแล้วสิ
ว่าของมันขาวอะ เอี่ยม เขาบอกเขาล้างเอี่ยม
ยัง ฝั่งนี้ไม่ได้ล้าง ล้างไปรอบเดียว ก็เอ็งฉีดมา พี่หนีมาเนี่ย
ดึงสายดิ เว้เว้ ดูเอี่ยมเลยอะ
ฮะ จะด่ามัน ไม่ได้พูด
ด่าอะไรหนูอะ
ฉีดมาแล้วคนเองฉีดไปทางนู้นก่อนไม่ได้เหรอ
ว้าว โอเค ล้างตูดเสร็จแล้ว
แป๊บนึง เพิ่งฉีดนะ เดี๋ยวเปียก ว่าจะไม่อาบน้ำสัก 2 อาทิตย์
ไอ้ไก่ อาบน้ำไหม เรียบร้อย พี่
ยัง ใต้ซุ้มล้อยังไม่ฉีดเลย ล้อเลยยังไม่ฉีด ยังไม่ล้างเลย
ยังไม่ได้ฉีดล้อ
เอ็งไปล้างล้อก่อน เอ็งไปเอาล้างล้อบ้าง เดี๋ยวพี่ฉีดในซุ้มก่อน เอ็งเอามาล้างล้อ ของน้ำล้างล้อ
พี่ขยับไปก่อนเถอะ เนี่ยฉีด
ฮะ
ฉีดนู่น
เนี่ยไอ้ฉีดไม่ให้เปียกชาวบ้านชาวเมืองงี้ได้ไหม ไปล้างรถนู้นครับ
ดูแล้วครับก็หนูก็กำลังจะไปล้างเนี่ย
อะไร
ไม่ได้ว่าอะไร อ้าว ฉีดฉีด เล็บหนูกระแทกกัน
แล้วไปกระแทกมันทำไมอะ
ฮะ
จะไปกระแทกทำไม
มันกระแทกเองมันยาว โหโคตรเอี่ยม เดี๋ยวไอ้ที่หลังฟ้าเราถึงได้ เขาไปตัวหนูก็ไม่ฉีด เดินพอแล้ว
เดี๋ยว มาถ่ายให้ดีให้ดูอีกทีตอนเช็ดเสร็จแล้วขัดยางครับดูที่ว่ามันจะสวยขึ้นขนาดไหนครับไป หมดเอาผ้ามาเช็ด นี่ครับ ให้น้องมดเช็ดครับ นี่ผ้านี่กันได้มั้งเนี่ย
เพื่อนหนู ช้างหนู
<laughs> กดดิกดดิกดกดกันกดกันกดกันกดให้กล้องดูหน่อย มันไม่เปียก
เมื่อกี้พี่ถูไปแล้วไม่เปียกอะไร
มันเปียกนิดเดียว เอากูอีกอะ มันอายเขาพุงมันมี อย่าดึงลงนะ
ไม่ได้ดึงลงจะดึงขึ้น
แม่งไม่เคยเห็นดึงขึ้นสักที
พอ ใช้รถ
ใครดูนะพวกนี้ข้าวงอกอ่ะ ไก่ไม่ต้องกินนะ
ขอเซ็กซี่เซ็กซี่เมื่อกี้ พี่ไม่ขึ้นไปเช็ดหรือว่าตัวพี่อะ
ชอบยังอ่ะพอใจยัง
เอาอีกมันไม่เซ็กซี่เท่าไหร่
โอ้โห
เขาแบบเอวดีกว่านั้นอะเอวพี่ดีได้แค่นั้นไง
เอวไม่ดีเคล็ดหมดแล้ว ตีแผด อ่ะเซ็กซี่ดูดิอ่ะเซ็กซี่ดูดิ
ทำไม่เป็น
แอบเห็นเต้นอยู่อะ อย่างเงี้ย เต้นดิเต้นดิ
ฮะ
เต้นดิ
เต้นไง
ไม่รู้อะ เอาเต้นดิ
ทำไงคุณทำไง
ไม่รู้
อ้าวแล้วพี่บอกเห็น
จะเห็นแต่จำไม่ได้
เห็นด้วยนะ
ในโทรศัพท์มาตู้เย็นไม่มี บ่นไปเถอะเดี๋ยวก็ต้องดูคลิป
อะไร
ดูแล้วว่ามันบ่นพี่เงี้ยตัดออกกระตัน
ทำไม ทำไม
จะดูไงบ่นเลยพี่มั่ง บนหลังคาไม่เอี่ยมหมด
โอ้โหหนูถูไม่ถึงแค่หนูถึงแค่ตรงเนี้ย
เกิดมา บอกแล้วตอน
หนูบอกพี่ตาลอยู่ว่าถูไม่ถึง
เด็กๆให้กินนมกินนม พี่กินยันโตยันป่านนี้พี่ยังไม่โตเลยเนี่ย
พี่อุ้มเดี๋ยวหนูอุ้มมา พี่อุ้มเดี๋ยวหนูอุ้ม เดี๋ยวหนูอุ้ม
เช็ดตรงไหน
บนหลังคาไง ถือกัน
พี่อุ้มนกอุ้ม
หนักจังวะ เร็วๆดิ
โอ้ยลงลงลง
กระแทกเลย
ประตู
อะไรกระแทกดังตึกเลย
โทรศัพท์ด้วย
ผ้าหนูอันนู้นอันนี้ไม่ใช่ผ้าหนูเนี่ย
เศษฝุ่น อันนี้ภายนอกเดี๋ยวเราก็จะไป จุดฝุ่นภายในกัน
ล้อล่ะ
เราจะไปเช็ดที่บ้าน
โอ๊ยตีที่นั่นแหละ ต้มซะนี่ เจ้าของไม่อยู่นะ ต้มแม่งให้หมดมีขนมั้ยเนี่ย กูเลี้ยงทั้งหมู่บ้านอะไรเลยเนี่ยไก่ แห้งแล้ว